เดี๋ยวก่อน
โอ้โห นี่นะ โอ้โห เซไปเซมาครับ
นี่นี่
แน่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  เห็นไก่ไหมน่ะน่ะไก่อะ ฮะ จัดการไก่สิ วันนี้ฝนตก ตกหนักมากเลยนะครับ น้องตะวันชอบเล่นน้ำฝนนะครับ โอ้ โอ้ ตอนนี้ คึกขนอง
ไก่อยู่กับโลดนะบางคนกับน้ำมาอย่างไรยังยังมีว่างอะ
คุณป้า
นั่นนั่นฮะไม่ก็บอกเก่าแล้วนะไม่ฮักนี่
ไม้หักนะ เออเอาเอาไม้หักนะจ๊ะ อย่าไม่เตือน <laughs> อาการอยากออกนะครับยังออกไม่ได้นะครับ อะไรไก่แล้วไล่ไก่หน่อย ฝนตกแล้วคึกขนองมากเลยนะครับ เอา ฮะ เนี่ยเนี่ย เอาเอา เอา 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 ตะวัน <laughs> มันถึงบอลโล่นมันจะปุ่งมาใส่อย่างเดียวอ่ะ เออ
ถ้ามันอยากเกียงเกียงไป
เออ
ไก่กัน
โอ้ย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  เสร็จแล้วก็ป้าย
เออ อาลี อาบะ เดี๋ยวกัน อาลีเออ
นี่นะครับ
จะได้แหละ
คือการฝึกกินเกลือนะครับ
เอาวนก่อนวนนี่
บอล
ขึ้นมา วนนี่ วน
ไหว
เอออาบะอาลีนี่อย่างนี้ละ
อืม
เอาอาลีอาบะก่อน
ลิ้น ลิ้นมันดำแต่ตรงปลายมันอะ เนี่ยอ่ะ อื
เดี๋ยวก่อน
มโตมาเอาเรื่องกันนะตะวัน พี่ พี่หมองลองลองเข้าไปนั่งหลังมันกันแล้ว ลองดู มา นี่นะครับ พี่หมองเราก็ จะฝึก ลองทดลองนะครับ อ่าอ่าสุกสิบกันแล้วครับ
เดี๋ยวก่อน
<laughs> อ่าอันนี้คือการฝึก อ่าทดลองนะครับนั่งบนหลังน้องตะวันเพราะว่าน้องตะวันโตแล้วนะครับเราต้อง
เดี๋ยวก่อน
ฝึกให้เขารู้นะครับ อ่าฝึกการนั่งข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหนี่นะโอ้โหเซไปเซมาครับ นี่ครับเพราะว่าน้องยังยังไม่รู้จักนะครับ <laughs> ดูครับ โตมากเลยนะครับตอนนี้ นี่ มาโอ้โหโอ้โห เออนี่นะ เรามาฝึกทีละนิดทีละหน่อยนะครับ จะได้ชินนะฮะ อืมตัวคึกขนองมากเลยนะครับแน่ เอาจะโดนไหมเซ่ จะโดนไหมเซ่ หืม หืม จะโดนไหมเซ่ อานะ เนี่ย นะ ชื่ออะไร ฮะ เพื่อนน้องตะวันหรือเปล่าครับนะนะนะ นะ นะเหรอ ไหนมา ฮะ ฮะ